กับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ มาพบกับผมนะครับบอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่158นะครับพี่ๆบอย พระรองก็มีวัตถุมงคล มาให้พี่ๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ สายย่อยๆนะพี่ๆสายย่อยๆสายรองๆนะครับ เป็นพระย่อยๆพระแท้นะครับ ทุกรายการบอย พระรองรับประกันแท้ให้นะครับ ขอให้พี่ๆดูสวยนะพี่ๆดูสวย ดูชอบนะครับดูถูกใจนะครับถูกราคา ก็ค่อยแบ่งไปนะครับองค์ไหนไม่ชอบนะพี่ๆองค์ไหนไม่ชอบนะครับ ไม่ต้องเอาไปนะพี่ๆ เอาองค์ที่เราชอบนะครับเอาองค์ที่เราถูกใจนะครับ ไปนะ เริ่ม รายการแรกเลยดีกว่าพี่ๆบอย พระรองได้ หลวงพ่อรวยแท้ทันมา นี่อันนี้เป็นปี52นะพี่ๆนี่แท้ทันหลวงพ่อนะครับ นี่ต่อโค้ด ได้มา2องค์นะพี่ๆ จมูกดีนะครับ นี่มีปั๊มขยับนิดนึงปั๊มซ้อนนิดนึงนะครับ เป็นปี52นี่แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนครับ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นยัน น่าจะยันพุทธซ้อนนะอย่างนี้นะต่อโค้ด รอเรือตรงนี้ด้วยนะ นี่ปี52นี่นะครับได้มา2องค์ นี่องค์ที่1นะ นี่องค์นี้จะแดงๆหน่อย จมูกดีเหมือนกันพี่ๆ องค์นี้จะได้ผิว นี่นะครับ นี่สวยเลยองค์นี้นะครับ หน้าสวยหลังสวยเลยแดงๆเหมือนกันนี่เห็นไหม เปรียบเทียบตัวตัดได้เลยถ้ามี2องค์พี่ๆ เห็นไหม เนี่ย นี่นะ มี2องค์องค์นี้องค์ที่1นะพี่ๆองค์นี้องค์ที่2นะครับ บอย พระรองเอาองค์ละ180พี่ๆเอาองค์ละ180นะครับแท้ทันหลวงพ่อรวยนะนี่ ไม่ใหญ่มากพี่ๆนี่เลี่ยมห้อยได้ นี่ชื่องามนามมงคลนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก ใครเห็นก่อนก็ได้เลือกก่อนนะพี่ๆอันนี้องค์ที่1อันนี้องค์ที่2นะ โอเคต่อไปอันนี้จะไม่ทันนะพี่ๆอันนี้จะไม่ทันนะเป็นเหรียญ นั่งพานรวยพันล้านพี่ๆนั่งพานรวยพันล้านออกวัดซึก นี่ ต่อกรรมการนะครับกระไหลทองกรรมการนะครับ นี่มีช่วงหนึ่งแรงมากนะครับวัดซึก นี่ ปี65 ซีนเดิมพี่ๆซีนเดิมนะครับอันนี้ เป็นเขียวแดงนะครับเขียวตรงกลางแดงขอบนะครับก็ ตรงนี้ จมูกโดนมานะพี่ๆจมูกโดนมา จมูกโดน แจ้งพี่ๆตรงๆเลยจมูกโดนนะครับ ใครชอบพี่ๆ ใครชอบบอย พระรองเอา 160แล้วกันเอา160องค์นี้ดูจมูกก่อนเลย องค์นี้แตะนิดนึงนะครับแตะนิดนึง เป็นยาน้ำเงินนะครับขอบแดง ยาน้ำเงินขอบแดงพี่ๆ อันนี้ไม่ใช่เหรียญกรรมการนะครับหมายเลข1026นี่ปี65ย้ำนะพี่ๆไม่ทันนะไม่ทันหลวงพ่อรวยนะ ไม่ทันนะครับ แต่เหรียญสวยดีนะเป็นทรงนั่งพานนะครับ เหรียญนี้เอา170เหรียญนี้เอา170นะครับ เพราะเหรียญ นี้โดนจมูกก็เลยเอาแค่160นะครับ มาดูเหรียญนี้กันครับ โอ้เหรียญนี้สวยเลยพี่ๆอันนี้น่าจะเกิดจากกระแสของโลหะนะครับพี่ๆนี่ เหรียญนี้สวยเลย เป็นยาแดงขอบน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นยาแดงขอบน้ำเงินนะครับ หมายเลข1313นะครับเลขสวยดีเหมือนกัน นี่วัดซึกออกวัดซึกซีนเดิม เหรียญนี้บอย พระรองก็เอา170นะพี่ๆเอา170รวยพันล้านนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก หมดหรือยังน่าจะมีอีกเอาเดี๋ยวไล่หลวงพ่อรวยให้หมดก่อนแล้วกันนะพี่ๆอันนี้เป็นพระผงนะครับรุ่นรวยจริงนะพี่ๆอันนี้น่าจะทันอยู่นะผมไม่แน่ใจไม่ได้หาข้อมูลมาให้นะพี่ๆนี่ น่าจะออกช่วงราวๆปี50นะช่วงที่จตุคามดังๆนะครับ นี่น่าจะทันหลวงพ่ออยู่เดี๋ยวเปิดเป็นคู่ไปแล้วกันนะครับอันนี้รุ่นรวยจริงอันนี้ ต้องเอาไปเก็บอย่างเดียวนะพี่ๆห้อยน่าจะลำบากนะครับใหญ่ นี่นะ กล่องที่1นะครับกล่องที่2อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อนะครับเมื่อกี้เป็นพิมพ์ องค์จตุคามนะครับ นี่ สายหลวงพ่อรวยนะครับ ต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆ นี่เห็นไหม ผิวเดิมมวลสารสวยดีนะองค์นี้พี่ๆนี่ รวยจริงข้างหลังเป็น12นักกษัตริย์นะครับ พี่ๆท่านไหนชอบนะครับหรือว่าคิดว่า คุ้มนะครับ2องค์นะครับ2องค์นี้นะพี่ๆ นี่สององค์นี้ บอย พระรองเอา เท่าไหร่ดีล่ะ เอา170แล้วกันพี่ๆสองกล่องนี้นะครับ เอา170แล้วกัน ได้รับพระสององค์นะครับ170แล้วก็จะมีนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ รุ่นรวยเพิ่มสร้างบารมีนะครับทันนะพี่ๆทันหลวงพ่อรวยนะครับ ปี57แกะตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะพี่ๆขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ แกะยากอยู่ ออกแล้ว นี่รวยเพิ่มบารมีนะครับ ข้างหน้าจะเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว ข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับปี57นะครับ นี่นะครับได้สองหลวงพ่อนะครับ จมูกยังดีอยู่พี่ๆจมูกดี นี่นะ หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเกจิสายอยุธยา นี่ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะครับ สองเกจิในองค์เดียวนะครับพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องเดิม พี่ๆท่านไหนถูกใจถูกราคานะครับ บอย พระรองก็เอา170นะพี่ๆเอา170นี่ แท้ทันนะแท้ทัน หลวงพ่อรวยครบแล้ว นี่ภูมิใจเสนออีกองค์หนึ่งนะพี่ๆพระดีพิธีใหญ่แห่งยุคนี้เลยก็ว่าได้นะพี่ๆนี่มีใครรู้จักไหม ใครที่ชื่นชอบท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นแรกธนบดีเศรษฐีอุดมทรัพย์นะครับ วัดวรนาถบรรพตนะครับหรือวัดกบ นครสวรรค์ปี65นี่ซีนเดิม เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะพี่ๆนี่จมูกสวยเลยผิวสวยเลย นี่ข้างหลังก็จะต่อโค้ด แล้วก็ run number นะครับ run number ตรงนี้นะ5670นี่ นครสวรรค์ครับ ปลุกเสกดีนะพี่ๆพิธีใหญ่นะครับ พิธีปลุกเสกก็จะมีเจ้าคุณธงชัยนะวัดไตรมิตรนะเป็นประธานพี่ๆที่ก็จะ มีหลายเกจินะ29เกจิทั่ว สารทิศเลยนะพี่ๆอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นก็จะมีแห่งยุค ก็จะมีหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับ ครูบาอริชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณนี่พี่ๆน่าจะรู้จักนะ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธ ก็มีหลวงพ่อทองด้วยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่อ่ะนี่ปลูกเสกด้วยนะ พ่อทองสุตตสีโลหลวงปู่บุญมาปาจีนบุรีนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ นี่แล้วก็มีอาจารย์อิฐด้วยนะ อาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะครับ8 ริ้วนะ พระอาจารย์สุริยันนะครับหลวงพ่อสุริยันก็มานะ แล้วก็จะทางใต้ก็มีนะผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะวัดท่ายางไอ้ วัดยางใหญ่นครศรี นี่นะครับ ประวัติคร่าวๆย่อๆนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหน สนใจนะครับ นี่ เอาเท่าไหร่ดีเอาไป170พี่ๆเอาไป170พอนี่พระดีพิธีใหญ่ แล้วก็ได้หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองมา3กล่อง นี่นะเดี๋ยวเปิดเป็นชุดเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระปิดตานะปี40อันนี้เป็นพิมพ์พระปิดตา แกะออกไหมเนี่ย ออกอยู่ นี่ ปิดตาหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะปี40อันนี้กล่องที่1นะ หลวงพ่อเชิญท่านก็เกิดปี254 2450พี่ๆมรณะปี43นะทันหลวงพ่อนะอันนี้ปี39ปี38อันนี้ก็ทันนะ นี่ เป็นพิมพ์ขี่คุด สวยเลยนะครับ ท่านก็ได้เรียนมาจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปฏิบัติหลวงพ่อปานอยู่นะได้แบบพายเรือ รับส่งหลวงพ่อปานอยู่นะพี่ๆ หลวงพ่อเชิญนะครับวัดโคกทองเนี่ย นี่นะครับ ท่านก็เรียนมาจากสายอยุธยาเนี่ยมีหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกท่านก็ได้เรียนมาอยู่นะ ก็สายอยุธยานะหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด หลวงพ่อแพรวัดกลางคลอง นี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อ นี่ กลับด้านด้วย ฉลองวิหารปี39นี่หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองพิมพ์ใหญ่มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆพิมพ์ใหญ่ น่าจะจำได้ครั้งหนึ่งผมเคยขายไปหลายร้อยอยู่นะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยมันจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์ใหญ่ก็คือใหญ่กว่านี้อ่ะ นี่เป็นเหรียญหล่อนะชุดนี้เลยพี่ๆอ่ะ นี่ ชุดนี้เลย3องค์นี้3องค์นี้3องค์นี้เอาเท่าไหร่ดีเอา220แล้วกันพี่ๆเอา220แล้วกันนะครับ หรือใครจะแยกก็ได้นะพี่ๆ ใครจะแยกเอาองค์ละ120แล้วกัน ถ้าใครจะแยกนะเอาองค์ละ120แล้วกัน รวมส่งนะครับ แยกได้ยกได้นะครับยกก็คุ้มนะพี่ๆ220เอง ต่อไป จะมีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณมา3องค์ เปิดเป็นชุดไปเลยแล้วกัน นี่ อันนี้รุ่นกูรักมึงพี่ๆนี่กูรักมึงมี2เหรียญอันนี้เป็นปี37นะครับ นี่ ยังพอสวยอยู่นะครับยังพอมีประหลอดให้เห็นอยู่นะเหรียญนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเหรียญ ปีไหนเอ่ย รุ่นมหาเศรษฐีเสาห้าปี36นะครับ องค์นี้ก็ยังสวยอยู่ นี่ทันหลวงพ่อทั้ง3องค์นะ พี่ๆท่านไหนชอบนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบบอยพระรองเอา170แล้วกันพี่ๆเอา170แล้วกัน3องค์นะ170นะครับ170ชุดนี้ไล่ครบแล้ว สายท้าวเวสวันนี้บอยพระรองมีมา4กล่อง4กล่องนะรวมกล่องนี้นะครับนี่อันนี้องค์ที่1สายท้าวเวสนะ แล้วก็มีของหลวงพ่อพัดมา3องค์ นี่นะพี่ๆมีมา3กล่อง ชอบพิมพ์ไหนชอบเนื้อไหนมีพิมพ์เดียวแต่ชอบเนื้อไหนก็ เอาไปได้พี่ๆชอบเนื้อไหนก็เอาไปได้นะครับ นี่อันนี้เป็นกระไหลทอง กระไหลทองที่ส่องยากมากต้องซูมให้พี่ๆเห็นอย่างนี้แหละ นี่ เป็นของหลวงพ่อพัดนะน่าจะปี64นะพี่ๆ นี่กระไหลทองสวยเลยข้างล่างต่อโค้ดกับ run number นะ ยังไม่ต้องส่องดีกว่านี่ หมายเลข448เป็นรูปหล่อลอยองค์ท้าวเวสสุวรรณครับสวยดีนะพี่ๆสวยเลยแหละ บอยพระรองว่าสวยเลย อันนี้กล่องที่1นะเดี๋ยวเปิดราคาเดียวเลย เดี๋ยวไล่ให้ได้ให้พี่ๆดูก่อน จะเปิดราคาทีเดียว เปิดเท่ากันครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยเหมือนเนื้อซาตินนะพี่ๆนี่อันนี้หมายเลข352นี่อันนี้ก็ดูเข้มขลังดี งานสวยนะพี่ๆงานสวยงานประณีตอยู่นะ นี่นะครับ งานสวยงานประณีตอยู่นะเห็นกล้ามเห็นรายละเอียด มีรายละเอียดเยอะอยู่นะ นี่นะองค์ที่2นะ ต่อไปองค์ที่3องค์ที่3จะเป็นลงยานะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ลงยา นี่นะพี่ๆ สวยดีเหมือนกันลงยาครับ อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ยอันนี้หมายเลข118นะเลข118นะครับ นี่ นะครับข้างหลังนะ ไล่ครบแล้วพี่ๆบอยพระรองเอาองค์ละ180นะครับ180มี3กล่องนะพี่ๆชอบแบบไหนก็ ทักมาปิดได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะพี่ๆEP นี้ก็มีเท่านี้นะพี่ๆชื่นชอบรายการไหนก็ปิดมาได้เลยนะครับ ชื่นชอบรายการไหนก็ปิดมาได้เลย โอเค EP ที่158นี้นะครับก็ไล่ครบแล้วนะมีเรื่องจะแจ้งพี่ๆนิดนึงนะครับ บอยพระรองจะลงเป็น2เวลานะพี่ๆยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยครับจะเป็นช่วงเย็นก็คือ จะเป็นช่วงประมาณ2 ทุ่มบวกลบนะครับพี่ๆ ช่วงเช้าก็คือ6 โมงเช้า ถึง6 โมงครึ่งนะผมจะลง2ช่วงนี้นะพี่ๆฝาก พี่ๆรบกวนพี่ๆติดตามด้วยนะครับเผื่อพี่ๆ ทันเวลาไหนก็ดูเวลานั้นนะพี่ๆเพราะว่า บางจังหวะบอยพระรองเลิกงานดึกนะครับ มันจะไม่ทันนะครับ มันทำช่วงกลางคืนไม่ได้นะมันจะดึกไปนะครับแล้วก็มีไอ้นี่พี่ๆ คุณน้าคุณอา ปิดไปแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เบาๆนะครับมีแพ็คเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ แกะออกมารายการปิดท้ายแล้วกันเห็นเวลามันแค่16 นาทีเองครับ เอาเบาๆไปเลยแล้วกันนี่ อันนี้ผมแถมไปให้นะเนี่ย อันนี้ของแถมนะเป็น ท้าวเวสหลวงปู่ทิมย้อนยุคปี65ครับ ที่คุณอาเขาทักมาปิดก็คือนี่ พระผงเก้าก้นบาทนะครับหลวงพ่อเกษมปี33บอยพระรองเปิดไป350นะ นี่ ทันหลวงพ่อนะครับกำลังดังนะกำลังกระแสกำลังดีนะพี่ๆนี่ นี่นะครับบอยพระรองเปิดไป350เอาอย่างนี้แล้วกัน นี่นะครับ250พี่ๆลดไป100นะครับ250นะ นี่นะครับ250หลวงพ่อเกษมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทันเวลาไหนก็ดูเวลานั้นนะครับเหมือนเดิมนะพี่ๆเห็นก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ทุกรายการบอยพระรองรับประกันแท้ให้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับพี่ๆยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปของบอยพระรองนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ